สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลย วันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นคันนี้เลยนะคะ Ford Ranger คันนี้เป็นสีน้ำเงิน ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ปีใหม่ไม่น้อยเลยลูกค้า คันนี้บอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คันนี้เป็น Ford Ranger Open Cab นะ เครื่อง สองพันสอง ตัว เอ็กซ์ แอล Street ล้อแม็กเดิมๆเลยจากศูนย์นะคะ อ่าภายใน ภายในคันนี้กระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเซ็นทรัลล็อกตรงนี้นะคะ มองข้างก็ปรับไฟฟ้าเนาะ อ่า เลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งมา สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเอง ไมล์น้อยนะ อ่า พวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอเนี่ย ตัวนี้ตัว Ford นะคะ เขาต่อ Apple CarPlay ได้อยู่แล้วนะคะ คันนี้ก็สามารถเสียบช่อง ยู เอส บี ได้เลย แล้วก็สามารถเล่นเพลงได้เลย ไม่ต้องต่อบลูทูธนะคะสำหรับท่านที่ใช้ iPhone เนาะ อ่ะเกียร์ธรรมดานะคะ ที่วางแก้ว คันนี้บอกเลยว่าสวยนะคะ ลูกค้าสภาพใหม่มากๆ พลาสติก <laughs> ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เบาะผ้านะคันนี้ อ่ะภายใน ข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สภาพดีนะลูกค้า ไม่มีแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ ถือว่าสภาพสวยมากแล้วเบาะเขานิ่มนะ นั่งสบายนะคะ ข้างหลังไม่เบียดนะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดู รอบๆคันก่อน อ่าคันนี้เดิมๆนะคะ เดิมจากศูนย์เลยสีเดิมนะลูกค้า มันเป็นชุดแต่งนะ สติกเกอร์ก็มาจากศูนย์นะคะ อ่าช่วงล่าง ช่วงล่างคันนี้เดิมๆนะคะ เดิมมากบอกเลยนะคะ ยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ลูกค้าถ้าท่านใดสนใจเดินทางเข้ามาดูนะคะ ร้านเราอยู่ตรงข้ามโรงแรมริชมอนด์นะ แครายรัตนาธิเบศร์หรือท่านใดสะดวกมา เอ็ม อาร์ ที นะคะ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง สถานีบางกระสอทางออกประตูที่หนึ่งอยู่ข้างๆเต็นท์เลย เดินมานิดเดียวถึงนะคะอ่าโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการนะคะ ต่างจังหวัดก็จัดได้นะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เราไม่มีค่าบริการนะคะ เราไม่มีค่าจัดนะคะ จัดไฟแนนซ์จะมีค่าประกันชั้นหนึ่งแล้วก็ค่าโอนอีก สองหมื่นห้าพัน บาท ในส่วนนี้ลูกค้าจะจ่ายแยกก็ได้ หรือว่าลูกค้าจะรวมเข้าไปในยอดจัดเป็นฟรีดาวน์ได้เลยนะคะอ่ะมาที่ข้างหน้าตัวเครื่องนะคะ ฝาหน้าเป็นโช้คนะ สภาพดีเลยทีเดียวนะคะ ไม่รั่วไม่แตกนะคะอ่ะเครื่องยนต์สวยมาก เอี่ยมมาก รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ เครื่องยนต์คันนี้ สองจุดสอง นะ สองพันสอง นะคะ สองพันสองร้อย ซีซี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เรามีใบคุ้มครองให้จากสคบด้วยนะคะ แต้มสีครบทุกจุดนะน็อตไม่เคยแกะเลย ดูสภาพได้ตาเปล่านะคะ ลูกค้าสวยจริง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ราคากันเลย ราคาฉันจะบ้าตาย กับราคานี้นะคะ Ford Ranger Cab สองจุดสอง นะคะ ตัว เอ็กซ์ แอล นะคะ คันนี้เป็นชุดแต่งจากศูนย์นะ ราคาอยู่ที่ สี่แส หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองลูกค้าถูกมาก สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ